เดี๋ยววันนี้จะมาเพาะกระท่อมกันนะครับ นี่ครับนี่ก็คือเม็ดกระท่อมนะครับเม็ดกระท่อม หลายท่านก็อาจจะเพาะนะครับเพาะมานะครับเม็ดกระท่อมนะครับพอดีเดี๋ยวให้ดูครับตัวอย่างนี่ผมเพาะไว้แล้วตอนแรกก็สงสัยลองทำใส่กระปุกลูกเล็กดีดูครับกล้องโฟกัสไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ผมเพาะมานะครับก็ก่อนก็รู้ว่าตรงไหนมันเป็นเมล็ดด้วยกัน กันแน่ครับ เดี๋ยวดูกันนะครับอ่าเม็ดกระท่อมกล้องโฟกัสนะครับหยับเข้าหน่อยครับ อ่าเม็ดกระท่อมนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ทีนี้ที่เขาขายกันผมไม่ทราบผมไม่ได้มาขายเม็ดกระท่อมนะครับแต่ว่า คืออยากจะบอกหลายท่านนะคือได้เม็ดกระท่อมมานะครับ อ่าเม็ดกระท่อมมันจะแกะออกได้แบบนี้นะครับเห็นไหมครับ แต่ถามว่าส่วนไหนที่มันเกิดนะครับเดี๋ยวผมขยี้ให้ดูครับไอเนี้ยที่เป็นเส้นเส้นนี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่เม็ดกระท่อม นะครับ ไอส่วนที่เป็นเมล็ดของมันนะครับเดี๋ยวดูนะครับคือไอตัวที่ว่าอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่ที่เมล็ดของมันจริงๆนะครับ แกะออกนะครับ นี่มันจะอยู่ในนี้นะครับอยู่ในไอเนี้ยอ่าในนี่ของมันเดี๋ยวดูนะครับ กล้องช้าๆนะครับ นี่ผมแกะออกมามันจะเป็นฝอยๆมันไข่เหาเดี๋ยวดูนะครับ อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่คือเป็นเมล็ดของมันเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่มันอยู่ข้างในเมล็ดนะครับ เนี่ยที่เป็นฝอยๆนี่ครับ มันไข่เหาเนี่ยครับไอเนี้ยที่ส่วนที่มันเกิดนะครับ ตอนแรกผมก็เพิ่งไม่ทราบเหมือนกันนะครับมาเพาะนี่ครับอ่าเดี๋ยวก็ใส่กล้องซูมนะครับนี่ครับ ดูนะครับอ่าส่วนเนี้ยครับ ที่เป็นฝอยๆมันไข่เหาเนี่ยครับตรงที่มันเกิดครับ อ่ามันจะอ่าเดี๋ยวกล้องดูครับนี่ครับอันนี้คือลูกกระท่อมนะครับสำหรับท่านที่ได้มานะครับ วิธีการก็คือ แกะออกมานะครับแกะออกมาทีละลูกทีละลูกนะครับหรือว่าเราจะอาจจะขยี้บนมือก็ได้นะครับนะครับเดี๋ยวดูครับใส่มือเนี่ยเราก็ค่อยขยี้ ขยี้ออกนะครับไอเนี้ยที่เป็นคนๆเนี้ยไม่ใช่นะครับพวกเนี้ยอันนี้ทิ้งไปได้เลยครับไม่เกิดครับอันเนี้ยทิ้งไปได้เลยครับ ไอส่วนที่เกิดคือมันอยู่ในนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูครับ สักครู่สักครู่เดี๋ยวผมจะให้ดู ที่เราแกะออกมาเนี่ยส่วนที่เกิดคือเม็ดกลมๆตรงนี้นะครับเนี่ย เนี่ยไอ้เม็ดกลมๆตรงนี้ครับเนี่ยในนี้แล้วก็มันจะมีเกสรอยู่ด้านใน อ่าลักษณะของมันกล้อง ซูมนะครับเนี่ยลักษณะของมันนะครับมันจะเป็นอ่า เห็นไหมครับแฉกๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็ เดี๋ยวเราแกะแล้วกันนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่าอยู่ในเนี่ยครับเกสรของมัน เดี๋ยวดูครับกล้องกล้องกล้องดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เราฉีกตรงนี้ออกมาเลยแล้วมันจะอ่านี่ครับออกมาแล้วเนี่ยครับที่เป็นเกสร มันไข่เหาเนี่ยครับ นี่แหละครับที่มันขึ้นนะครับ นี่แหละครับนี่แหละ แล้วก็แกะมานะครับเดี๋ยวผมจะค่อยทำวิดีโอให้ดูว่าที่การเพาะแบบไหนนะครับมันขึ้น อันนี้สำหรับที่การทดลองนะครับ กล้องดูดูดูนะครับตรงกลางมันจะมีอ่าที่มันขึ้นเป็นกระจุกเห็นไหมครับ อ่ามันเกิดจากที่ว่าเป็นฝักเป็นเม็ดของอ่า อันนี้เลยครับเนี่ยเกิดจากอันนี้นะครับ เนี่ยมันเกิดครับที่ผมเพาะเกิดผมลองใส่ในกระปุกดูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอการเพาะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ก็มาแนะนำ